จะนั่งรถอะไรไป
เออก็125ได้ไง
105ให้ไอ้พาไป
มึงจะกินใช่ไหมเนี่ย
เออไปกินไอติม
ตาเอง ทำไมทำแต่งหน้าทาผมนานจังเลย ตัวเองเสร็จได้แล้วเร็วๆตัวเองเร็วๆเขารอนานแล้วตัวเอง
ฟันโคตรเหลืองอีก ฟันยังเหลืองมาโจมตัวเอง ขัดเลยขัดเลย
มึงอยากตายปะเฮ้ยไอ้สั่งให้กูพูดแล้วก็มาบัฟกู
วันนี้ครับทุกคนตอนนี้อยู่กับช่องนนทวัฒน์ทีนะครับผม
โอ้ ล้มจริงนะเนี่ยโง่
ข้าวปลาเราต้องกินมื้อเช้านี่เป็นมื้อสำคัญโอ้โหแดกเกลือนี่ครับผมกางเกงสวยๆนะครับสามารถไปซื้อที่นนทวัฒน์ nt Clothing นะครับผมมีถุงเท้ามีเสื้อมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมไอเมน
เมื่อไหร่มึงจะเสร็จวะไอ้ควาย
ไหนไอเมนวันนั้นกลับบ้านไปทำอะไรมาน้อง
ไปทำนม
นั่นทำแล้วเหรอนะ
แรงไป แรงไปแรงไป
toxic นะมึง
Toxic
อันนี้ไม่เต็มระบบ
อันนี้ยังไม่บับร้อย
ออกมานี่เลยน้องโป๊อยู่ไหม
โทษทีครับ
เฮ้ย
ถ้าไม่โป๊จะได้เข้าไปโป๊อยู่หรือเปล่า
โอ้ยอยู่
ทำไมถึงโป๊ขันเข้าเลย
ถ้าอยู่เราเข้าไปเลย
เฮ้ยไอ้มีหน้าใหม่
ไม่ใช่ไอ้มิ้นเลยอ่ะ ใครวะพี่ ไอ้มน ไม่เอา
โอเคนะครับผมวันนี้เป็นวันเรียก
โอเค are you ready
ว่าเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า free day
on free day
เป็นวันแบบว่าวัน
แปลมาหน่อยแปลมาหน่อยเผื่อน้องๆหนูๆไม่เข้าใจและหนึ่งในนั้นก็เป็นกู
ฟรีนี่ย่อมาจาก Free Fire เกมยิงปืน day นี่ก็ย่อมาจากวัน
เดบางสัก
ก็เป็นยิงปืนกับ day บางชาย อันนี้คือย่อๆมาแล้วนะอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่
โอ้
สบายๆนะครับผมวันที่ไอ้หรั่งไปเรียน
ไม่มีใครอยู่บ้าน
ใช่ครับผมแล้วเป็น
มีแค่พวกเรา4 คน
ใช่ครับผมมีแค่เรา4 คนหรือว่าเราจะไป4กัน
เอาแค่4 คนพอ
โอเคพอนะ
ครับ
ก็คือว่าวันนี้นะครับผมเราจะมาแบบว่า เขาเรียกว่ายังไงดี
คุณพูดมาคุณยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไงดี
เอางี้เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณมิ้นก่อนนะ
เอาแล้วมึงเดินออกมาเพื่อ
สร้างบรรยากาศใหม่ๆโอเคเข้ามาครับนี่ทำอะไรน้อง ทำอะไรครับ
แต่งหน้าไง
ดูว่า
แต่งไม่เสร็จอีกแล้ว
แต่งหน้าหมดวันนึงเลยอ่ะ
ไม่รู้มันพูดดี
นี่เนี่ยทำจมูกมาใหม่เนี่ย
ใครก็ทำ
แผลยังไม่หายเลย
ธรรมชาติ
ทำกี่บาท
แผลยังไม่หายเลย
1,000
ควายพันเดียว
แล้วกูผิดอะไร
มึงผิดทุกเรื่อง
แล้ว
นี่กินข้าวกับอะไรวันนี้เดี๋ยวเลี้ยงข้าวดีกว่า
กูผิดอะไร
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
งั้นสั่งแก๊ปเลย
บ้านเราแก๊ปไม่ถึงพี่
เฮ้ย
มีข้างนอกจับไม่ถึง
โอ้ยบุรีเอา
กูโดน
เอา
ตัดลงแล้วไม่เจ็บอ่ะดิ
บุรีนะได้กูไม่ถึงเรื่องเป็นไรอ่ะถูกปะล่ะ
แต่ออกไปซื้อได้
เขาส่งแค่หน้าวัดเท่านั้นแหละ แก๊ปแถวเนี้ย ไปกินข้าวกินข้าวเดี๋ยวเลี้ยงข้าวไป เดี๋ยวนั่งรถอะไรไป
เออก็125ได้ไง
125ให้ไอ้พาไปไอ้ไอ้
ว่า
มันบอกมันอยากนั่ง125ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเติมเน็ตวันละ10 บาทก่อน
เดี๋ยวพาไป อู้แล้วรองเท้าอะไรของเขาเนี่ย โคตรหน้าเหม็นจัดอ่ะ โดนน้าได้ไหม
รองเท้ากูโดนน้ำได้ไม่บวมเหมือนรองเท้ามึงหรอก
ดูก็พูดออก ไปครับไป เดี๋ยวนั่ง125เหรอ ฮะ
เปิดมันไว้อย่างนี้แหละไม่มีใครขโมยหรอก
มันจะมีของมีค่าอะไรบ้างในเนี่ย
นี่มี
มี
เอาไป
โอ้โห
เวลาจังเลย
จะไปทีนี่ก็ลืมนู่นลืมนี่
กูจะทาแซมบัก
หิวข้าวหิวข้าว
เร็วๆหิวเหมือนกัน
เดี๋ยวเขารอมึงเนี่ย
กูรอมันอ่ะ
เอามึงมารอกูทำไม
ก็มึงนั่งอยู่อ่ะ
อ้าวแต่ที่มึงยืนอยู่ล่ะ
ก็มึงทาอยู่อ่ะ
เอา
กูจะว่ามึงเลยนะเว้ย
เขารอมึงกัน
อ๋อมันออกมาแล้วเนี่ยกูรอมึงนะพี่
รอกูเหรอเพื่อน รอกุญแจรถยังอยู่นี่หรือว่าไม่ได้ใช้ซีวิก
ไหนบอกจะไป125ล่ะ
ไอ้มิ้นจะเป็น125ใช่ไหม
เออ
ไปเอา125 125วะเอาแผลนี่ก็เยอะเหลือเกิน
หมายถึงกู
แพ้มิ้น
แผลเนี่ยนะ
พี่ปานแก
แม่งไม่ดีเหมือนตอนแรกแล้วเพราะมึงแหละตัวเดียววุ่นอยู่ในวุ่นวุ่นวุ่น จะร้องไม่แต่บ้าน
ไม่แล้วมึงไม่แกะให้กู
ของดีๆแม่งไม่ถ่ายไม่มัวเหน็บกระเป๋าร้องแต่บ้านเฮ้ยมาดิ เว้ย เบื่อหายโอ้โห ใครตกใครใช้แลมบักอย่างนี้วะกูไม่เคยเจอดูดิ
ทำไมมันเหลือแค่นี้
แล้วมึงซื้อมาใช่ไหมเนี่ยโตเกียวเนยกรอบเนี่ย แล้วมันไม่กิน
ไม่หิวแล้วอิ่ม
หมกโตเกียวอันนี้ของกินเราห้ามเล่นเนี่ยบอกก่อนเลยว่าอันนี้เล่นไม่ได้
กล้วยว่ะ
เป็นไงนะ
มันถามไม่กล้วย
มึงไปฟุตฟันมันเหรอ
แม่มึงดูเขาจะบ้ามึงนะเนี่ยไปขึ้นรถแล้ว
กูร้อนด้วยเนี่ยบอกก่อนเลย
ล็อกบ้านก่อน
ล็อกแล้ว
มึงจะวุ่นแต่ล็อกบ้านเฮ้ย ไอ้หน้าวุ่นแต่ล็อกบ้าน
เจ้าเหรอ
เออไม่เป็นไร
มึงแล้วมึงล็อกเพื่ออะไรถ้ากูจะออก
ก็ล็อกว่า
ไม่ให้หมาเข้าอ่ะ
เออ
แล้วมึงผลักกูไหม
เฮ้ยบ้านเรามีแท็กซี่มาถึงด้วยเหรอ
ไม่มันเหมามามันมั่วมาเรื่อยเปื่อยมันนั่นแหละ
เขาหลง
ไอ้นี่บอกเขาหลง
เออนั่นแหละแนวทำนองนั้นแหละ
ไป กินข้าวมินไปน้องพี่ ไปเลยทางมาไปรอน้อง รอตรงนั้นน้องนะไป105ไปกินก๋วยเตี๋ยว เอาใจแล้วหน่อยเอาใจมันหน่อยมันอุตส่าห์มาหา มันอุตส่าห์มาหาเอาใจมันหน่อยเอาใจมันหน่อยเอาใจมันหน่อยมันอุตส่าห์มาหา
เฮ้ย
มันอุตส่าห์ขับรถมาหา ไปแล้ว ไป ไปนะ
มึงไปเปลี่ยนรองเท้ามาด้วย
ไหนคุณไหนจอด จอดเดี๋ยวจะดับเครื่องก่อนโอ้โห
กว่าจะสตาร์ทติด
ไหนไปเปลี่ยนไหนมา
ฝั่งนี้เปลี่ยนฝั่งเดียว
แค่นั้นเหรอ
ไม่มันมีคู่อะไร
โอ้ยอย่างนี้
มึงจะไปหรือไม่ไป
ไม่เป็นไรเนาะไปขึ้นรถไป
เดี๋ยวพี่พาตากลม เรา
ขอคำคมให้น้องมิ้นหน่อย
ถ้าเบื่อรถเก๋ง ขึ้นเลย
โอ้ยเหี่ยวอี้โอ้โห จังหวะเนี่ยคนถ่ายเขาตัดลง TikTok กันเต็มเอา
ถ้าน้องเบื่อรถเก๋ง มาเซ้งกับพี่ได้ เฮ้ยไปขึ้นเลย
ไปกินไหนน้องไปกินเดียว ไปกูไม่กินนะ
เอาละ
เออไปกินไอติม
โอ้ยอันนี้เขาเรียกเทิร์นเกียร์หรือเปล่า
เด้
โอ้โหไป เข้าบ้านดีกว่าพวกกูไม่แดกหรอก
มันไปจริง
มันมาเอ้ากลับมาแล้วร้านปิดเหรอ ร้านปิดเหรอ
วอกขับไม่ได้ ไปไม่ถึง
อ้าว
ไปไม่ถึงแน่ วอกแน่
เป็นเรื่องเลยทีนี้
วอกรถ
งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงหิวปะเนี่ยหิวมากเลยเหรอไปประกอบคันนั้นก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงจะเสร็จแล้วเดี๋ยวประกอบก่อน
เหลือแค่ใส่ร้อย
เหลือแค่ใส่ล้อกับจูนนิดหน่อย เดี๋ยวจูนเดี๋ยวเรียกแอดลงหัวจูนให้
ไม่ได้จูนอย่างนั้น
เดี๋ยวจะจูนนิดหน่อยเนี่ยหน่อยเดียวเองโอ้โหอาร์มโอ้น่าจะตายไปไม่คุ้มว่ะ ซื้อมากินบ้านไม่ละเตี๋ยว
เดี๋ยวเอารถใหญ่ไปก็ได้ อันนี้หลายอย่าง
มันบ่นนะมันบ่นมันหิว
มึงบ่นอะไรเนี่ย
กูหิว
ไป ล็อกบ้านยัง ไอ้เนี่ยชอบล็อกบ้าน ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ
เดี๋ยวเอารถเก็บกัน คันนี้วอกขับไม่ได้แล้ว
ไอ้มิ้นหรือจะไปวิกเตอร์
โอ้ยไปที่ก่อน
จะไปวิกเตอร์ไหม
เดี๋ยวเราไปกันเลย
โอ้โหดูสิเนี่ย ไปขายไหมคะเนี่ยประกาศขายไหม
ใครเอาไปละ
มีใครซื้อเปล่ากันเนี่ยถามคนดูกัน
เขาดูเอาไหมครับ
สภาพใหม่นะมาดูได้อย่าอันนี้ยิงทราย
ใช่นี่
อันนี้เป็นยิงทรายมาอันนี้
เป็นสะเก็ด
สะเก็ดเงินสะเก็ดทองอันนี้ผมยิงทรายมานี่มงไม้อะไรผมยิงให้มันแบบมัวๆให้มันดูยากๆปั๊มนี่น่าจะเป็นนี่แบบแบมโบด้วง นี่เขาเล่นกันท่อ WRC นี่ใช้เฉพาะในสนามนะนี่แต่เราสามารถมาใช้ในพื้นที่บ้านได้ก็แสดงว่า
ใช้ได้
มันก็ระดับหนึ่งแรงระดับหนึ่งไอ้เม้นซื้อเปล่า
10,000 เดียวมา
เดี๋ยวมึงไปเรียนไหนนะจุฬาเหรอ
เรียนจุฬาครับ
เอา
ว่ะว่าจุฬา
ไม่ใช่มึงเรียนที่ไหนที่มึงเข้าไปเรียนมหาลัยเลย
ชื่อจุฬาอะไร
แต่เอง
แม่วิไลเชื่อวิไล
เขาเรียกว่าอะไร
เฮ้ยไม่รู้จักเหรอวะ
มันย่อมาจากอะไรจุฬา
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อ่ะถูกต้อง เนี่ยเดี๋ยวไปอยู่หอใช่ไหม
เรียนออนไลน์
เดี๋ยวขับรถไปเรียนออนไลน์
ก็นั่งเนี่ยก็นั่งอยู่บนนี้แล้วก็ตั้งโน้ตบุ๊กไว้แล้วก็
กูเรียนอยู่บ้าน
เอาไงจะเรียนไม่เรียน
เรียนแต่กูหิวข้าวพากูไปกินแท็กซี่เถอะ
ทุกคนดูมือลอกครับ
มือตีนไก่
นี่มืออูดูนี่เห็นไหมเวลามันลอกมันจะสวยอย่างเงี้ยเห็นไหมมือเดี๋ยวคนหาว่ากูเป็นโรคผมเป็นอย่างนี้ทุกปีนะ
พูดไป แต่ผมก็เป็นแต่ผมลอกน้อยเนี่ยนิดหน่อยเอง
อันนี้
แล้วมือโคตรแม่โคตรพ่อโคตรแม่สาก
เหมือนใช้เนี่ยไอ
เครื่องนวด
ไม่ใช่กระดาษทราย
เบอร์พันเลยตัวนี้
ก็เวลาตอนเรียนน่ะแล้วมือลอกอ่ะเขาใช้ตะไบกันกูไม่ใช้กูใช้มือถู
โอ้โหใช่เหรอ
ก็เลยเสร็จก่อนใครเขาเพื่อน
โอเค
ไปขึ้นรถน้องเดี๋ยวพาไปกินข้าวไปเบ้า
เออกูร้อนเนี่ยแท็กซี่เถอะ
เอาไปไหน
มาเอาน้ำ ตรงนี้
ผมมีน้ำส่วนตัวเหรอ
ใช่
เดี๋ยวโดนหานี่ยังไงอยู่บ้าน
ล็อกบ้านยัง
ล็อกแล้วแต่กุญแจยังคาไม่อยู่
เดี๋ยวพี่หนีก็เข้าบ้านไม่ได้
แล้วมันไม่รอพี่นีวะ
ไม่เราก็ขายอะไร
แมลงทอด
น่าเกลียด วันนี้เซ็ตอะไรเขาได้เว้ย หิวยัง
หิวแล้วล็อกบ้านยัง
ชอบกินการล็อกบ้านไปทุกคนเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเด้อ เราจะไปสั่งเมนูแล้วนะไอ้อะไรเซตอะไร
เซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอสองห่อใส่ไข่
อันนี้คือเซตไหนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่
อันนี้เขาจะได้
เร็ว
มึงเป็นลูกค้าที่ไหนเนี่ยแดนไหน
ผมอยู่ซามูมาก่อนวิ่งไล่แทงกันอยู่
แล้วเองอ่ะ
เขาทำครัวอยู่คนเนี้ย
คอยตักเศษไก่ให้กิน ปล่อยแต่มะเขือออกมา
มีแต่ว่าเฮ้ยมึงอย่าเล่นโทรศัพท์ดิ
เฮ้ยอยู่ในแดนเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์นะมึง
ได้สิทธิพิเศษรุ่นใหญ่หัวเรือเกินไปถึงจะเอาโทรศัพท์เข้าไปได้
แต่ก็คงไม่ใช่ไอโฟนหรอก
ไม่แน่นะเดี๋ยวนี้เครื่องเป็นล้านเลยนะไอโฟนอ่ะ
มึงอยากรวยไหมล่ะมึงเข้าไปข้างในดิ
ยังไม่ฟอก ไม่ทำ
ไม่ฟอกอะไรกูไม่ได้ให้มึงไปหาหมอสุนินนะ
โอ้
ไม่ใช่ฟอกฟัน
หิวเร็วเร็วเร็ว
ไอเดี๋ยวทำแบบรายการทีวีนะแล้วขับไปแล้วมึงไปตั้งกล้องตามตั้งกล้องระหว่างทาง
ได้ ล็อกบ้านยัง
อันนี้เครื่องวีเลยนะ
วีเทค
เครื่องวีเทค โอ้โหเครื่องนิ่มๆเว้ย
บวกกับเครื่อง
ไม่ขายนะบอกก่อนนะไม่ขายนะคันนี้ไม่ขายนะใครทักมาไม่ขายนะบอกก่อนนะรักมันนะ แล้วซื้อสดด้วยนะเนี่ยไม่ขายนะมิ้น อย่าให้ใครมาซื้อนะมิ้น
เครื่องนี้มันเราไม่ได้
เนี่ยไปฟังอุ้ยกลัวอะไรอ่ะพี่ผมไม่ขายอย่ามาเจาะลึกอะไรขนาดนั้น
มันพี่อยู่
นี่ ท่อนะแจ่ม ท่อนะแจ่มร้อนนะต่อยเซมเบ้ เครื่องเนี่ยนะ นั่นนิก55นั่นนิก55สวัสดีครับทุกคนเจอกันมิ้นสวัสดีคนดูหน่อย สวัสดีคนดู สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเร็ว ทูจ้าก่อนทูจ้า เร็วเร็วทูจ้าก่อน ทูจ้าทูจ้าเร็ว
คือจ้าทำไม
ล็อกบ้านยัง
ไปอยากล็อกนะมึงไปล็อกไปแล้วมึงพากล้องไปด้วยแล้วไปล็อกบ้านแล้วบอกว่าล็อกแล้วครับ ไปล็อกบ้านแล้วขึ้นรถนะ
ครับ
เฮ้ยอย่าถ่ายพี่ชายทำอะไรอ่ะ พี่
ล็อกบ้านไหม